อยากได้ไฟฉายตอนนี้อยากได้บาสทำไงวะเนี่ย
จัดให้เดี๋ยวทำให้ติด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  ปิ้ง
อ้าวนี่ทำได้ไงเนี่ย
เป็นไงน้อง อยากได้อะไรอีกล่ะ
เหนื่อยว่ะอยากนั่งเก้าอี้
เดี๋ยวจัดให้ติดติด ปิ้งปิ้งปิ้ง ป
โอ้
เดี๋ยวทำอะไรเจ๋งๆให้ดู ปิ้ง ว้าวน่าตลกชะมัดเลย
อย่างนี้มันเก่งกันนี่หว่า
แกอยากโดนเก้าอี้ล้มทับใช่ไหมได้ติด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  ติด
โอ้ยเจ็บ
เป็นไงแกอยากลองของฉันอยากเจออีกไหม
อยาก
โอ้จะใช้จะเสริมปาตีให้หน่อย
นี่ครับเหตุการณ์ผิดพลาดครับ นี่อันนี้คือเบื้องหลังเหตุการณ์ผิดพลาด
สวยแล้ว อุ้ยมดแดงตก
เอาละครับคนนี้เป็นจอมเวทแทนแล้ว
เรื่องนี้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ